คือพวกเราก็น่าจะได้เห็นข่าวไปแล้วนะครับว่ากองทัพอากาศไทยเนี่ยใกล้จะได้รับนะครับหรือว่าใกล้จะมีเครื่องบิน tanker แล้วหรือว่าเครื่องบินเติมน้ำมันนะครับเพราะว่ากองทัพอากาศไทยเนี่ยก็มีทั้งบจบขบลนะครับหรือแม้แต่ฮนะครับแต่ก็ยังขาดบบอะไรอะบตมั้งบเติมน้ำมันนะเออนะครับนั่นแหละครับทางกองทัพอากาศไทยเลยมีการมองเห็นในจุดนี้ครับว่าความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการระยะเวลาในการทำงานอะไรพวกนี้นะครับเพื่อจะมาชดเชยกับเครื่องบินที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยเราเลยต้องมีเครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศนะครับซึ่งเครื่องบินที่ทอเราได้เลือกนั่นก็คือ Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ นะครับ MRtt ซึ่ง รุ่นนี้มันจะมีข้อได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบกับยังไงทำไมต้องเลือกรุ่นนี้ทำไมถึงต้องเลือกรุ่นนี้นะครับแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงมีคุณสมบัติยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้ครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึง Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ MRtt ครับซึ่งจะกลายเป็นเครื่องบิน tanker นะครับของทางกองทัพอากาศไทยในอนาคตซึ่งมันไม่ใช่เป็นแค่เครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศนะครับมันนั้นยังสามารถเป็นเครื่องบินนะครับลำเลียงนะครับเครื่องบินช่วยเหลือได้อีกด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถส่งบุคคลสำคัญนะครับหรือว่าช่วยเหลืออพยพผู้คนในพื้นที่ของประเทศที่มันเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาได้ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนนี้ ก่อนหน้านี้นะครับทอไทยเนี่ยก็ได้มีการมองหาครับเครื่องบินเติมน้ำมันมาอยู่ตลอดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีงบประมาณนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีสองรุ่นด้วยกันนั่นก็คือ Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ MRtt ที่ว่ากองทัพอากาศไทยเราได้เลือกกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นก็คือ Boeing เค ซี สี่สิบหก เอ Pegasus ครับ ซึ่ง สี่สิบหก เนี่ยหรือว่า เค ซี สี่สิบหก เนี่ยนะครับมันมีปัญหาด้านโครงสร้างร้าวครับและก็โดนสั่งให้งดบินทั้งฟลีตเลยนะครับแล้วก็ไม่นับปัญหาอื่นๆนะครับที่มันเกิดมาก่อนหน้านี้นะครับมันเลยทำให้กองทัพอากาศไทยมองแล้วว่าเฮ้ยซื้อมามันจะดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเลยเทใจนะครับไปทาง Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ นี้มากกว่าแล้วที่สำคัญครับในงาน แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศนะครับประเทศสิงคโปร์ก็ได้มีการเอารุ่นนี้แหละหรือว่า เอ สาม สาม ศูนย์ เนี่ยเอามาอวดที่บ้านเรานะครับคือแบบลำเบิ่มมากๆใหญ่มากๆจริงๆนะครับตอนที่แอดไปงานเนี่ยนะครับ เอ สาม สาม ศูนย์ ของสิงคโปร์เนี่ยคือแบบใหญ่มากแล้วก็ได้เดินขึ้นไปดูบนเครื่องนะครับได้เดินขึ้นไปดูปฏิบัติการอะไรต่างๆนะครับ มันทำได้หลายอย่างทั้งการส่งคนบรรจุคนบรรจุของบรรจุน้ำมันมันทำได้เยอะและระยะเวลาการใช้งานการเติมน้ำมันอะไรพวกนี้ก็ถือว่าไวมากๆเลยนะครับสำหรับ เอ สาม สาม ศูนย์ รุ่นนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยนั้นครับได้มีการเลือก เอ สาม สาม ศูนย์ มาปฏิบัติการนั่นเอง กองทัพอากาศไทยนะครับก็เลยได้มีการทำการสั่งซื้อครับเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงอเนกประสงค์ Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ Multi-Role Tanker Transport Plus หรือว่า MRtt Plus นั่นเอง ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศนะครับและก็ขนส่งทางอากาศที่ได้รับการพิสูจน์แล้วครับในสนามรบอย่าง เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT ครับโดยพัฒนานะครับจากเครื่องบิน เอ สาม สาม ศูนย์ neo รุ่นนี้ครับจะติดตั้งระบบเติมเชื้อเพลิงทางอากาศนะครับทั้งแบบสายฉีดน้ำแบบดอกนะครับ และแบบบูม นอกจากนี้ครับยังมีอุปกรณ์อพยพทางการแพทย์ของ Airbus และจะติดตั้งนะครับในห้องโดยสาร วี วี ไอ พี เข้าไปอีกด้วยนะครับแอดบอกแล้วว่าเป็นได้ทั้งเครื่องบินขนส่งบุคคลสำคัญขนส่งช่วยเหลือ และขนส่ง supply ก็ทำได้ครับ เครื่องบินดังกล่าวนะครับมีกำหนดเข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนแปลงทางทหารนะครับ เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT ในเมืองเกตาเฟ่ประเทศสเปนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และจะส่งมอบครับให้ลูกค้าขั้นสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับเราจะได้เครื่องบิน Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT Plus รุ่นนี้เข้ามาประจำการในกองทัพอากาศไทยครับ การที่ประเทศไทยนะครับได้มีการเลือก เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT Plus เนี่ยนะครับตอกย้ำครับถึงความไว้วางใจที่ประเทศไทยมีต่อเครื่องบินรุ่นนี้ครับขณะเดียวกันก็เปิดรับวิวัฒนาการใหม่ในด้านประสิทธิภาพ ขีดความสามารถและความยั่งยืนครับวิวัฒนาการตามธรรมชาตินะครับของ เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT เนี่ยซึ่งจะเป็นทรัพย์สินสำคัญครับสำหรับปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทย ต่อยอดครับจากประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์แล้วหลายปีครับผ่านการให้บริการนะครับลูกค้ากว่า เก้า รายทั่วโลก โดยมีชั่วโมงการบินนะครับของ Airbus เนี่ยรวมกันแล้วนะครับกว่า สามแสนสี่หมื่น ชั่วโมงการบิน โดยชองไบรท์ดูมองครับหัวหน้าฝ่ายกำลังทางอากาศของ Airbus Defense and Space ได้มีการกล่าวนะครับว่าการเพิ่มขีดความสามารถเชิงกลยุทธ์ให้กับฝูงบินกองทัพอากาศไทยครั้งนี้ครับถือเป็นก้าวสำคัญครับในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันประเทศของไทย และเสริมสร้างขีดความสามารถในการตอบสนองที่มีประสิทธิภาพในช่วงวิกฤตการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้ เพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศไทยครับ ขีดความสามารถขั้นสูงนะครับของ เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT เนี่ยนะครับจะเป็นนกลไกสำคัญครับในการรักษาอธิปไตย รักษาน่านฟ้า ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และบรรเทาภัยพิบัติ รวมไปถึงภารกิจสนับสนุนการอพยพทางการแพทย์ของประเทศไทยอีกด้วยครับ ไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องบินเนี่ยมันเปิดตัวกันยังไงอะไรยังไงนะครับ โดยเครื่องบิน เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT Plus เนี่ยนะครับได้มีการเปิดตัวในงาน Farnborough Air Show สองพันยี่สิบสี่ ครับนำเสนอถึงนวัตกรรมเครื่องบินโดยสารพาณิชย์นะครับ เอ สาม สาม ศูนย์ แปดร้อย ซึ่งรวมเครื่องยนต์นะครับ Rolls-Royce Trent เจ็ดพัน ครับ หลักอากาศพลศาสตร์ปลายปีกได้รับการปรับปรุงใหม่ครับ ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง และลดเสียงรบกวนได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ MRTT Plus รุ่นนี้ น้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง ตันครับจากเดิม สองร้อยสามสิบสาม ตันครับช่วยเพิ่มพิสัยการบินเพิ่มขีดความสามารถในการขนถ่ายเชื้อเพลิงและเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการครับ ด้วยการคงไว้ครับซึ่งโครงสร้างเครื่องบินนะครับร่วมกัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับกับฝูงบิน เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT นะครับในปัจจุบันเนี่ย MRTT Plus เนี่ยก็ช่วยให้มั่นใจถึงกระบวนการการฝึกอบรมร่วมกันและเข้าถึงเครือข่ายการบำรุงรักษาที่แข็งแกร่งทั่วโลกครับ โดยเครื่องบิน เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT เนี่ยก็ได้รับการอนุมัตินะครับให้เติมน้ำมันเครื่องบินได้มากกว่า ยี่สิบห้า รุ่นด้วยกันครองส่วนแบ่งตลาดนอกอเมริกานะครับมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องบิน เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT นี้ได้รับคำสั่งซื้อครับไม่ว่าจะเป็นประเทศออสเตรเลีย แคนาดา ฝรั่งเศสนะครับกองเรือ MRTT นานาชาติของ นาโต้ ซาอุดิอาระเบียครับ สิงคโปร์ที่เป็นมามายั่วบ้านเราอะจนบ้านเราอยากได้ด้วยนะครับและก็เกาหลีใต้ สเปนครับ สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์และยังมีสหราชอาณาจักรด้วยนะครับปัจจุบันนะครับมีลูกค้ากว่า สิบเอ็ด รายครับที่สั่งซื้อเครื่องบินเนี่ยรุ่นนี้เข้าไปประจำการรวมแล้วครับกว่า แปดสิบห้า ลำ ควบคู่ไปกับคำสั่งซื้อใหม่นี้ครับ Airbus จะเสริมสร้างความร่วมมือกับอุตสาหกรรมของประเทศไทยด้วยซึ่งในข้อนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยซื้อมาไม่ได้ซื้อแบบซื้อมาลึงทิ้งทิ้งขว้างอะไรประมาณนี้นะครับซื้อมาเราได้นวัตกรรมนะครับความร่วมมือด้านการอุตสาหกรรมนะครับของบริษัท Airbus กับ ที เอ ไอ ของเราด้วยนะครับ มันเลยทำให้การซ่อมบำรุงการรักษาและการพัฒนาต่อครับบริษัท ที เอ ไอ ของเราหรือว่า Thai Aerospace Industry เนี่ยนะครับได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาและก็รักษาซ่อมบำรุงในส่วนนี้ด้วยครับมันทำให้มีประสิทธิภาพหรือว่าความร่วมมือกันมากยิ่งขึ้นครับของทั้งสองบริษัทได้มีการลงนามนะครับบันทึกถึงข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยในส่วนนี้ เพื่อครอบคลุมครับการสนับสนุนการซ่อมบำรุงภายในประเทศสำหรับเครื่องบินขนส่ง ซี สองเก้าห้า ของกองทัพอากาศไทยการขยายขีดความสามารถนะครับการขยายความร่วมมือและก็การต่อยอดความร่วมมือที่มีอยู่เดิมการดูแลรักษาเครื่องบินขนส่ง ซี สองเก้าห้า ในประเทศไทยครับ บันทึกความเข้าใจนะครับฉบับนี้ก็คือเป็นการก้าวสำคัญของกลยุทธ์ระยะยาวของ Airbus ที่สอดคล้องครับกับนโยบาย Make in Thailand ครับของประเทศไทยการขยายขอบเขตกิจการของ ที เอ ไอ ครับให้ครอบคลุมถึงการบำรุงรักษา เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT Plus และการสนับสนุนการปฏิบัติการครับ Airbus จะสนับสนุนกองทัพอากาศไทยครับ ในการเพิ่มความสามารถในการพึ่งพาตนเองความต้องการปฏิบัติการที่สำคัญควบคู่ครับไปกับการที่มีส่วนร่วมนะครับในการเสริมสร้างขีดความสามารถในท้องถิ่นด้วยความร่วมมือกับบริษัท ที เอ ไอ ครับ Airbus นั้นมุ่งมั่นนะครับที่จะถ่ายทอดทักษะถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการบินและอวกาศของประเทศไทยต่อไปครับอันนี้ก็คือคำกล่าวนะครับของชองไบรท์ดูมองครับที่พบทไทยนั้นได้มีการเซ็นร่วมกันนะครับได้มีการกล่าวไว้ และนอกจากนี้ครับ ที เอ ไอ นั้นให้มั่นใจกับบริษัท Airbus ได้เลยครับว่า Airbus นั้นจะคอยอยู่เคียงข้างและเสริมความสามารถให้กับกองทัพอากาศไทย และนี่ครับก็คือเหตุผลเบื้องต้นครับที่ทำไมทอไทยครับถึงได้มีการเลือกซื้อเครื่องบินเติมน้ำมันรุ่นนี้ ไปดูถึงประสิทธิภาพของมันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างเติมน้ำมันเครื่องอะไรได้บ้างนะครับ หรือว่าบรรจุน้ำมันได้เท่าไหร่ขนคนได้เท่าไหร่ ไปดูในส่วนนี้ของประสิทธิภาพของ Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT Plus นี้กันสักหน่อยดีกว่าครับกล่าวนะครับก็คือ เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT Plus เนี่ยถือเป็นเครื่องบินที่สมบูรณ์แบบครับสำหรับการทดแทนเครื่องบินบรรทุกน้ำมันเชิงยุทธศาสตร์รุ่นเก่าด้วยพิสัยการบินนะครับปริมาณบรรทุกและความสามารถในการขนถ่ายเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นครับเพื่อที่จะเพิ่มความยืดหยุ่นความคล่องตัวในการปฏิบัติภารกิจที่ไม่มีใครเทียบได้ครับ โดย เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT Plus เนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินเติมน้ำมันที่มี สิบห้า ประเทศครับเลือกใช้ นะครับอย่างที่แอดได้บอกไปก่อนหน้านี้นั่นก็คือออสเตรเลียแคนาดาสิงคโปร์อะไรประมาณนี้นะครับนับตั้งแต่เริ่มให้บริการเนี่ยก็มีลูกค้านะครับที่ซื้อไปแล้วนะครับแล้วก็สั่งซื้อซ้ำนั่นก็คือประเทศออสเตรเลียฝรั่งเศสครับกองเรือ เอ็ม อาร์ ที ที และก็พันธมิตร นาโต้นะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ที่ซื้อไปแล้วก็ซื้อซ้ำหรือว่าซื้อเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้เข้าไปอีกในกองทัพอากาศของพวกเขานั่นเอง ไปดูถึงการเติมน้ำมันทางอากาศกันบ้างครับ เอ็ม อาร์ ที ที เนี่ยนะครับได้มีการติดตั้งระบบมองเห็นครับที่ได้รับการปรับปรุงและใช้งานจริงครับอันทันสมัยที่ได้รับการพิสูจน์แล้วครับด้วยบูมเติมน้ำมันนะครับแบบ เอ เอ อาร์ และระบบฝักใต้ปีกนะครับ เอ เอ อาร์ ครับอัตราการไหลเชื้อเพลิงนะครับของบูม เอ เอ อาร์ เนี่ยนะครับสูงสุดถึง สามพันหกร้อย กิโลกรัมต่อนาทีหรือว่า หนึ่งพันสองร้อย แกลลอนสหรัฐนะครับต่อนาทีก็คือแบบนาทีเดียวก็เหมือนจะเต็มแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือแบบเติมได้ไวมากๆเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ครับอัตราระบายน้ำมันใต้ปีกนะครับหรือว่าแบบพอตนะครับ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมต่อนาทีหรือว่า สี่ร้อยยี่สิบ แกลลอนต่อนาทีนะครับถือว่าเป็นการเติมน้ำมันทางอากาศที่ไวมากๆในส่วนนี้ก็คือแบบ เสียบปุ๊บเติมนะครับแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงสองนาทีก็เสร็จเรียบร้อยสามารถปฏิบัติการต่อได้เลยนะครับในส่วนนี้ก็คือความเร็วในการเติมน้ำมันนะครับไปดูถึงส่วนอื่นกันบ้างนะครับนั่นก็คือการขนส่งบุคลากรทางอากาศครับ ความสามารถในการขนส่งสินค้าขนส่งทหารนะครับ มันเป็นความสามารถจำนวนมากครับด้วยความเร็วพิสัยและความสะดวกสบายครับเท่ากับเครื่องบินโดยสารทั่วไปเลยภายในห้องโดยสารนะครับมีหลากหลายรูปแบบตั้งแต่รองรับผู้โดยสารนะครับได้สูงสุดถึงสามร้อยคนจนไปถึงครับมีการปรับแต่งพื้นที่สำหรับ วี ไอ พี ได้ซีทอีกด้วยนะครับก็สามารถขนทั้งบุคคลสำคัญนะครับขนทั้งทหารหรือแม้แต่คนคนเจ็บคนป่วยคนอพยพก็สามารถขนได้แล้วนอกจากขนคนแล้วเนี่ยก็ยังขนสินค้าได้อีกด้วยครับในส่วนของ เอ สาม สาม ศูนย์ MRTT เนี่ยนะครับ ในเครื่องบินรุ่นนี้ครับมันจะมีสินค้าจะถูกจัดเก็บไว้ครับอย่างสะดวกในห้องเก็บสัมภาระด้านล่างครับโดยใช้ตัวเลือกนะครับการจัดหาหลากหลายแบบครับรวมไปถึงครับการใช้พาเลทแบบนาโต้ทางทหารครับก็คือพาเลทเนี่ยก็คือแท่นแท่นหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นพื้นสักแผ่นหนึ่งแล้วกันเพื่อนๆลองนึกภาพกระเบื้องอ่ะเออนะครับแล้วก็สามารถวางของลงไปบนกระเบื้องนั้นนะครับก็จะมีขนาดความกว้างความยาวนะครับเท่ากันนะครับแล้วก็บรรจุของเข้าไปก็สามารถขนของใส่พาเลททางทหารแบบนาโต้ซึ่งไทยเราก็มีใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็ใช้กับ สี่ร้อยสามสิบ ในปัจจุบันนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์บรรทุกหน่วยพลเรือนนะครับและพาเลทของ เอ็ม อาร์ ที ที เนี่ยก็จะมีช่องเก็บสัมภาระนะครับชั้นล่างนะครับสองช่องด้วยกันนะครับในส่วนของหัวเรือและก็ท้ายเรือนั่นเองนอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่เก็บเพิ่มเติมนะครับในส่วนของท้ายเรืออีกด้วยครับและนอกจากขนคนนะครับขนของนะครับก็ยังมีการอพยพทางการแพทย์ครับซึ่งอพยพทางการแพทย์เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แบบขนคนที่เจ็บป่วยปวดหัวอะไรขึ้นมานะครับสามารถแบบ คนที่แบบ เปลสนามมาเออนะครับคือแบบเจ็บหนักเจ็บบางตายนอนกันมาเลยนะครับก็สามารถขนได้ด้วยในระหว่างการบรรเทาทุกข์เหล่านี้เลยครับสามารถให้การดูแลทางการแพทย์นะครับควบคู่ไปกับการขนส่งกำลังพลและก็สินค้าห้องโดยสาร Med Evac ครับหรือที่ยืดหยุ่นรองรับเปลหามนะครับได้สูงสุดถึง สี่สิบ เปลครับที่นั่งสำหรับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะครับกว่า ยี่สิบ ที่นั่งผู้โดยสารที่เจ็บป่วยนะครับที่สามารถนั่งได้กว่าอีกหนึ่งร้อยคนเลยทีเดียวนะครับมันเลยทำให้เป็นอะไรที่อเนกประสงค์มากๆครับสำหรับเครื่องบินรุ่นนี้ และที่สำคัญมันนั้นได้รับการพิสูจน์การใช้งานมาแล้วทั่วโลกครับ เครื่องบินรุ่นนี้ครับสามารถนะครับทำการบินเนี่ยมามากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่น ชั่วโมงบินในการปฏิบัติการครับซึ่งอันนี้ก็คือรวมกันทุกเครื่องนะครับที่เอาไปใช้งานทั่วโลกเนี่ยนะครับกว่า สามแสน ชั่วโมงการบินแล้วนะครับ เอ เอ อาร์ นะครับก็กว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ครั้งนะครับในการเติมน้ำมันทางอากาศและก็ได้รับการพิสูจน์ครับในการต่อสู้นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และความสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินนะครับได้หลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น อี สาม นะครับ เอฟ สิบหก นะครับ เอฟ สิบห้า ซี สิบเจ็ด นะครับ เอฟ สามสิบห้า เอ อี เจ็ด เอ เอ สิบ นะครับ เอฟ ยี่สิบสอง พี แปด เอ บี วัน บี ครับ บี ทู เอ ครับ บี ห้าสิบสอง เอช ครับในการใช้แบบบูมการเติมน้ำมันนะครับส่วนของแบบการเติมน้ำมันสายยางนะครับ ก็จะมี F สิบแปด Tornado ครับ Rafale เอ็ม สองพัน ครับ เอฟ สามสิบห้า บี Eurofighter Typhoon ครับ เอ วี แปด บี ครับและที่สำคัญนั่นก็คือ jas สามสิบเก้า Gripen ครับที่สามารถใช้งานได้และทำให้ทอไทยเลือกครับที่จะเอามาเติมน้ำมันในบ้านเรานั่นเองนะครับก็ เอฟ สิบหก ก็เติมได้ Gripen ก็เติมได้นะครับแล้ว Gripen E Gripen F ที่จะเข้ามาก็เติมได้อีกด้วยเช่นกันครับ ด้วยระบบและความสามารถหลากหลายบทบาทของมันครับเลยทำให้ทอไทยนั้นเลือกที่จะซื้อเครื่องบินรุ่นนี้นั่นเองนะครับนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นผู้นำนะครับด้านนวัตกรรมและการพัฒนาใหม่ๆอีกด้วยครับเพราะว่าระบบ เอ เอ อาร์ อัตโนมัตินะครับหรือว่า เอ ทรี อาร์ เนี่ยนะครับเครื่องบิน เอ สามสามศูนย์ นะครับ MRTT เนี่ยถือเป็นเครื่องบินลำแรกครับที่ได้รับการรองรับขีดความสามารถของ เอ ทรี อาร์ ครับถือเป็นเครื่องบินลำแรกที่มีขีดความสามารถเทียบเท่าครับกับ เอ ทรี อาร์ ช่วยลดภาระงานครับเพิ่มความปลอดภัยและเพิ่มประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานนั่นเองการเชื่อมต่อที่ได้รับการปรับปรุงอื่นๆอีกมากมายครับด้วยประสบการณ์และก็ศักยภาพของบริษัท Airbus เนี่ยนะครับในการปฏิบัติการหลายโดเมนทำให้ เอ สามสามศูนย์ MRTT เนี่ยก็มีทางเลือกนะครับในการปรับขนาดเพื่อเพิ่มเติมให้กับเครื่องบินเป็นโหมดการสื่อสารนะครับการเฝ้าระวังแบบ ซี ทู ซี นะครับสามารถใช้ในภารกิจข่าวกรองในสนามรบพร้อมทั้งความสามารถในการเอาตัวรอดนะครับสำหรับเครื่องบินในในการปฏิบัติภารกิจอื่นๆได้อีกด้วยและล่าสุดนี้ก็จะเข้ามาเป็นเครื่องบินแทงเกอร์นะครับของทางประเทศไทยเราในอนาคตนะครับถ้าเกิดไทยเราเนี่ยมีงบประมาณก็สามารถ mod นะครับแบบ ซี ทู ซี เข้าไปนะครับสามารถเป็นเครื่องบินข่าวกรองเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกด้วยนะครับเป็นได้ทั้งเครื่องบินขนส่ง ขนส่งคนขนส่งสินค้าขนส่ง วี ไอ พี ขนส่งผู้ป่วยอพยพผู้หนีภัยนะครับ เติมน้ำมันทางอากาศนะครับคือแบบทำได้หลากหลายบทบาทมากๆแอดมองแล้วว่าถ้าไทยเรามีเนี่ยมันจะเป็นข้อได้เปรียบมากๆครับในส่วนของ Airbus เอ สามสามศูนย์ MRTT+ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่จะถึงนี้เรานั้นได้มีครอบครอง Airbus รุ่นนี้แน่นอนครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับแทงเกอร์รุ่นนี้ที่กำลังจะเข้ามาประจำการในกองทัพอากาศไทยมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมครับแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับผ่านใต้คอมเมนต์เลยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกันหน่อยเพื่อนๆเราเนี่ยก็มีคนรับชมนะครับกันเยอะแยะมากมายแต่เชื่อหรือไม่ว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ได้ติดตามกันฝากติดตามกันไว้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย